คือเปิดพร้อมกันนะคะบอกว่าเปิดพร้อมของสมนาคุณแกะออกมาไหนดูมันซ่อนอยู่ในนี้หรือเปล่าสำหรับเพชรอะผิดคือว่าไปตามผิดถูกคือว่าไปตามถูกคือเข้าใจทุกคนแหละเพราะว่าทุกคนซื้อของก็อยากได้ของเร็ว เพชรได้ ช้อปปิ้งออนไลน์นะคะจาก เพจพี่พิมรี่พายขายทุกอย่างนะคะก่อนอื่นที่ไลฟ์เนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะ discredit หรืออะไรแต่อย่างใดแต่ว่ามันเป็นแบบอันนี้มันเป็นคอนเทนต์เลยนะคือแบบมันยากไปไหมในการที่แบบว่าเราจะ ซื้อของออนไลน์อ่ะแล้วเราจะเปิดกล่องอะไรเงี้ยซึ่งเราจะต้องตั้งกล้องวิดีโอแบบเนี้ย ทุกรอบนะคะแล้วก็ทำการเปิดกล่อง คือไม่ว่ามันยุ่งยากอ่ะ เรามี solution อื่นไหมอ่ะ ใช่ไหมคะอ่ะเสร็จปุ๊บนะคะเนื่องจาก คือหลายๆคนถามเข้ามาว่าคือน้ำเพชรได้รับ การแก้ไขปัญหายังไงนะคะก็คือหนึ่งเนี่ยเพชรได้โพสต์ข้อความลงไปใน Facebook นะคะแล้วก็มีเพื่อนของเพชรคนหนึ่งเพชรไม่บอกชื่อว่าใครแล้วกันนะคะเพชรเรียกว่าคุณแม่นะคะทักไปบอกพี่ที่ชื่อว่าพี่ปุ๊กนะคะ โอเค ทักไปบอกพี่ที่ชื่อว่าพี่ปุ๊กนะคะ พี่ปุ๊กคนเนี้ย ทางเพื่อนเพชรก็พูดว่าเขาเป็น นี่นะคะ ตามจาก หัวหน้าฝ่ายตามของให้หนูแล้วนะ อ่ะเสร็จปุ๊บ ก็ส่งเป็นไลน์ พี่ที่ชื่อพี่ปุ๊กนั่นแหละแม่สอนปุ๊กเนี่ยนะคะมาเสร็จปุ๊บเพชรก็ได้รับการติดต่อจากแม่สอนปุ๊กนั่นแหละ หนึ่งครั้ง เกินพอแล้วนะคะเพราะว่าเพชร busy มากเพชรไม่มีเวลามารับสาย2 3 4 5เอาเป็นว่าเราเข้าใจตรงกันว่าเราจะส่งของ อันนี้นะคะแล้วก็คือประเด็นอ่ะมันไม่ได้มีอะไรเลยคือสำหรับเพชรนะเพชรพูดตามภาษาชาวบ้านเลยเพราะว่า เวลาที่เราซื้อของออนไลน์ เราเปิดของมาแล้วของช้าเราก็หงุดหงิดแล้วเราก็เปิดของออกมาปุ๊บอุ้ยของไม่ครบ เป็นใครใครไม่หงุดหงิดบ้างอะ ใครหงุดหงิดใครหงุดหงิดหรือใครไม่หงุดหงิดบ้าง อันเนี้ย ช่วยตอบคอมเมนต์ให้เพชรหน่อยเพราะว่า เพชรมีความรู้สึกว่าแบบเป็นเพชรอะเพชรหงุดหงิดอะ คือเพชร fake ไม่ได้เพชรไม่สามารถ fake ได้คือเพชรหงุดหงิดนะคะเวลาที่เปิดกล่องออกมาแล้วของมันไม่ครบนะคะแล้วซึ่งประเด็นที่สองเนี่ยมันก็มีเรื่อง ของคอมเมนต์เนาะ ส่วนเรื่องของสมเรื่องของ ของสมนาคุณ ทีมงานพยายามติดต่อคุณเพชร เปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ หลายครั้งรอบแรกบอกให้ส่งของให้เลยรอบสองคุณเพชรตัดสายทิ้งอันนี้ยอมรับค่ะว่าตัดสายทิ้งจริงๆเพราะว่าคุยรอบแรกจบแล้วว่าให้ส่งของเนาะเสร็จปุ๊บ ยังไงตอนนี้ของแพ็คเรียบร้อยแล้วจะส่งให้แบบด่วนนะคะพร้อมของสมนาคุณ อันเนี้ยคือขอเคลียร์ก่อน คือเพชรไม่รู้นะว่าลูกค้าท่านอื่นจะได้ของสมนาคุณหรือเปล่าอันเนี้ยต้องเคลียร์กับทางเพจเขาเองแต่ว่าของเพชรนะคะได้ของสมนาคุณนะ แต่เสร็จปุ๊บมีอีกคอมเมนต์หนึ่งของพี่ปุ๊กเนี่ยเหมือนกันนะคะส่วนเรื่องของสมนาคุณถ้าเกิดปัญหาคือมีของสมนาคุณให้ตลอดค่ะไม่เกี่ยวกับชื่อเสียงและขอโทษนะคะ คุณเป็นคนดังเหรอคะ เราไม่รู้จักคุณค่ะเพิ่งรู้จักเมื่อวานที่ประสานของสมนาคุณเพราะ เห็นคุณไม่พอใจและอยากชดเชยไม่เกี่ยวกับความดังหรือไม่ดังเลยอันเนี้ย เพชรรับพลังงานได้ว่ามันคือการบูลลี่อย่างรุนแรงนะคุณเป็นคนดังเหรอคะอะไรเงี้ย <laughs> กูไปไม่เป็นเลยว่ากูจะตอบยังไง อยู่วงการมา7 ปีก็ต้องมีคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าคนรู้จักบ้างเนาะอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าเรามาเปิดกล่องมหัศจรรย์กันนะคะทุกๆครั้งนะคะเราจะต้องมาเปิดกล่องแล้วอัดวิดีโอตัวเองแบบเนี้ยเพชรว่ามันยุ่งยากไปนะคะเพชรว่ามันต้องมี solution อื่นที่แบบ ที่ ดีขึ้นนะคะอ่ะเรามาเปิดพร้อมกัน1เป็นซีรั่มนะคะ ไม่มีของสมนาคุณใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวแม่เรามาเปิดของพร้อมกันอยู่นะ อันนี้ก็คือเป็น Dior Serum Prestige ที่เป็นสั่งไปคือเปิดของพร้อมกันนะคะบอกว่าเปิดพร้อมของสมนาคุณมันไม่มีของสมนาคุณใดๆทั้งสิ้น โอ้ยขำขันก่อนนอนอีกแล้วแม่เอ๋ย อ่ะหรือว่ามันซ่อนอยู่ในหรือว่ามันจะซ่อนอยู่ใน อันนี้ไม่มีนะ ของสมนาคุณเป็นอันนี้เหรอไม่มีส่วนอันนี้นะคะเป็นเซรั่มคาแรงที่ซื้อมาตั้งแต่แรก สรุปว่าเอ้า ทำไมราคาคุยล่ะ <laughs> เรารีบแพ็คให้เรานะคะพร้อมของสมนาคุณว่ะทีนี้ อ่ะ แกะออกมา <laughs> ไหนดูมันซ่อนอยู่ในนี้หรือเปล่า ตาย มันซ่อนอยู่ในขวดหรือเปล่าไม่มีหนึ่ง อ่ะแกะด้วยกันแกะด้วยกัน ไม่เขาบอกว่าส่งมาพร้อมกันเลยกับของสมนาคุณ แพ็คของเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนไปดูในคอมเมนต์ที่เพจลงได้เลย คือแบบอ่ะไม่มีว่ะ โอ้ยขำเด้อ ขอว่าเป็นภาษาอีสานแน่โอ้ยขำกระดอกกระเดี่ย เป็นตะยักหัวเว้ย เอ้าจกตาขนาดขนาดโอ้ตาย อ่ะสรุปนะคะคำขอโทษ คำขอโทษไม่มีนะคะ ส่วนเรื่องของสมนาคุณถ้าเกิดปัญหาคือมีของสมนาคุณให้ตลอดค่ะ ไม่เกี่ยวกับชื่อเสียงและขอโทษนะคะ คุณเป็นคนดังเหรอคะ เรา ไม่รู้จักคุณค่ะ ทีนี้รู้จักหรือยังคะชื่อเพชรนะคะ พี่หนูชื่อเพชรนะคะ พี่หนูชื่อเพชรนะคะตำแหน่งเป็น Miss Earth Thailand ปี 2019 และ 2020 ค่ะ แล้วก็รองอันดับ 2 Miss Universe Thailand ปี 2014 ค่ะ มีผลงานการแสดงนะคะ แล้วก็เป็นดีเจด้วยนะคะ โอ้ตาย <laughs> บับเบิ้ลไหมคะ โอเค รู้จักแล้วนะคะ เพชรก็คือแบบเป็นคนที่แบบว่ามีข่าวเรียกว่าเฉานะคะเฉามากเลยนะคะ โอ้ยเป็นตะยะหัวค่ะวันนี้มันอดหัวมาได้เลยนะโอ้ตาย อันข่อยต้องเล่าเป็นภาษาอีสานเลยเพราะว่าข่อยไม่สามารถ control เจ้าของได้ว่า อัน เป็นภาษากรุงเทพเนาะเพราะว่ามันเป็นตะยักหัวครับ พร้อมของแถมอ่ะพร้อมของสมนาคุณนะคะอ่ะคอมเมนต์นี้สักพักหนึ่งพิมรี่พายเป็นหมาแล้วละหนึ่ง อ่ะ พร้อมของนี่นะคะ ยังไงตอนนี้ของแพ็คเรียบร้อยแล้ว และจะส่งให้ด่วนนะคะ พร้อมของสมน้ำหน้าคุณนะคะ ทางบริษัทต้องขออับกับขออภัยในณที่นี้ อ่ะเอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วนะคะ เพชรไม่ได้ต้องการหรอกไอ้ของสมนาคุณเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเพชรเป็นคนที่แบบตรงๆไง หรือว่ามันอยู่ในนี้วะแป๊บนึงของสมนาคุณมีหรือเปล่า อ่ะไม่มีเนาะ คือสุดท้ายแล้วเนี่ย เพชรเป็นคนที่ตรงๆ แล้วเพชรก็รู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นความถูกต้องอ่ะ เพชรอยากให้มันเป็นความถูกต้อง อย่างเช่น เวลาเราซื้อของออนไลน์ใน Shopee Lazada ใน Central JD หรือว่า King Power ไม่มีบริษัทใหญ่ๆ บริษัทไหนเลยนะคะ ที่มาให้ลูกค้าเนี่ยต้องถ่ายวิดีโอตัวเองตอนเปิดกล่องเพื่อเป็นหลักฐาน คือสุดท้ายแล้วอ่ะเพชรคิดว่าวิธีการจัดการอ่ะให้มันเป็นแบบ professional ดีกว่านะคะ ส่วนเรื่องของสมนาคุณเนี่ยเพชรไม่ต้องการละ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เพชรอยากได้รับคำขอโทษนะคะ จากการโดนบูลลี่จากคุณปุ๊ก ตอนแรกบอกว่าคุณปุ๊กเป็นหัวหน้าฝ่ายติดตามลูกค้าของบริษัทคุณพิมรี่พาย แต่ว่าตอนนี้คุณปุ๊กมาบอกว่าคุณปุ๊กไม่ได้เป็นอะไรเลยกับบริษัทพิมรี่พาย ซึ่งเพชรก็สับสนมากๆนะคะ ว่าสรุปแล้วเขาเป็นอะไรนะคะ แล้วเขามาช่วยตาม อันนี้ถ้าเกิดคุณช่วยจริงๆอ่ะขอขอบคุณนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ข้อความที่คุณบูลลี่มา เอาเป็นว่า เพชรไม่เอาเรื่อง แล้วเพชรก็ไม่ถือสาแล้วกันนะคะ แต่ว่าเพชรก็ยังอยากได้คำขอโทษนะคะสำหรับของตรงนี้ก็ เพชรก็ไม่อยากสร้างศัตรูที่ไหนเนาะเพราะว่าเพชรก็เป็นผู้หญิงที่ทำมาหากินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวนะคะ เพชรก็ไม่อยากมีศัตรูที่ไหนก็ขอขอบคุณเพจพี่พิมรี่พายขายทุกอย่างนะคะ ที่ส่งของมาให้ครบตามออเดอร์ที่สั่งนะคะ ถึงแม้จะช้าไปบ้างนะคะ แล้วก็มีการวินเหวี่ยงกันไปบ้างมันเป็นเรื่องปกติของลูกค้านะคะ แต่สำหรับใครที่ ยังไม่ได้แก้ไขปัญหานี้นะคะเพชรก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะคะโอเคสำหรับเพชรนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตามให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆแต่ว่าสำหรับส่วนตัวของเพชรนะคะเพชรก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อพี่พิมพ์นะคะคือส่วนตัว ชอบในคอนเทนต์การช่วยเหลือคนของพี่พิมพ์มากไม่ว่าจะทำไปด้วยใจหรือทำไปด้วยคอนเทนต์แต่สุดท้ายแล้วอะมันเป็นคอนเทนต์ที่ช่วยเหลือคนมันทำให้สังคมเนี้ยมันทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นอันนี้ค่ะเพชรขอชมจากใจเลยนะคะแต่สำหรับ อันนี้เพชรก็ ไม่ เขาเรียกว่าขอจบความดราม่าเป็นเท่านี้ดีกว่าใครที่เป็นแฟนคลับพี่พิมรี่พายนะคะเพชรก็ต้องขอโทษด้วยเนาะที่ไปว่าหรือตำหนิไอดอลอะไรของคุณเพราะว่าสำหรับเพชรอะผิดคือว่าไปตามผิดถูกคือว่าไปตามถูกคือเข้าใจทุกคนแหละเพราะว่าทุกคนซื้อของก็อยากได้ของเร็ว เป็นเรื่องปกติแต่ถ้ามันได้ช้าไม่เป็นไรแต่พอช้าปุ๊บแล้วมันไม่ครบอีกแล้วมันต้องตามอีกแล้วถ้า มันไม่ใช่เพชรหรือว่าเป็นคนที่มี connection แบบเพชรที่เขาแบบตามของได้เร็วอ่ะอันนี้ถือว่าเร็วนะเพราะว่าได้ของมา1วันเปิดกล่องปุ๊บแล้วก็ได้รับการติดต่อมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมมากๆเลยนะคะที่ทำให้ เรื่องทุกอย่างมันเคลียร์จบไปเร็วแบบนี้นะคะและไม่มีใครแบบว่าเสียหายไปมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพชรตัวเองเพชรเองออกมาพูดมันก็มี2กระแสเนาะมีกระแสตีกลับว่าแบบเฮ้ยเพชรอยากดังเพชรหิวแสงเพชรอะไรคือเพชรว่าเพชรอยู่แบบ วงการนี้มา7ปีแล้วแล้วเพชรก็รู้สึกว่า มันไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องไปหิวแสงคนอื่นนะคะเพราะว่าเพชรเองก็อยู่ได้ถึงแม้ไม่ดังมากนะคะแต่ก็อยู่ได้แต่ก็แบบ อยู่ได้โดยแบบที่ตัวเองก็มีกำลังพอที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นโดยที่แบบ เราสบายใจอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ส่วนคนที่เจอปัญหาแบบเดียวกันอะขอให้ได้รับทางออกเร็วๆทำได้แค่นี้จริงๆแล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามนะคะที่บอกว่า เห็นใจพี่พิมพ์ไหมคือเพชรว่าคนทุกคนอะ ได้รับคือเขาต้องการได้รับความเห็นใจทั้งหมดนะคะแต่ว่ามันมีคนอยู่อีกส่วนมากเลยที่เขา น่าจะได้รับความเห็นใจมากกว่าพี่พิมพ์อะไรเงี้ยคือสำหรับเพชรนะเพชรมองว่า พี่พิมพ์อะโชคดีแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทำรายได้ทำเงินนะคะ คือมีโอกาสได้ทำงานอะขายของแบบได้กำไรแบบเป็นหลายร้อยล้านแบบเนี้ยเพชรมีความรู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสได้ทำอะไรแล้วควรทำให้ดีทำให้แบบทุกคนมัน happy อะเพชรว่าอันนี้ดีกว่าดีที่สุดนะคะเป็นเด็กเนาะไม่กล้าพูดแบบสอนอะไรมากอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าขอบคุณที่มาชม รับชมนะคะขำขันกันเอาละค่ะวันนี้นะคะเพชรก็ขอตัวไปนอนแล้วนะคะบ๊ายบาย